สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ 8 ธันวาคมกับดิฉันอริสาแสนประเสริฐ เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้ จีนยังมีการก่อกวนไต้หวันต่อเนื่อง ในหนึ่งวันที่ผ่านมากระทรวงกลาโหมไต้หวันตรวจพบการก่อกวน 26 ครั้งบริเวณรอบช่องแคบไต้หวัน คณะกรรมาธิการกลาโหมร่วมของสองสภาสหรัฐอเมริกา ได้ประกาศพระราชบัญญัติด้านกฎหมายมอบอำนาจกลาโหมแห่งชาติ ประจำปีงบประมาณ 2024 โดยให้กระทรวงกลาโหมสหรัฐช่วยเหลือโครงการฝึกทหารของไต้หวัน
กระทรวงกลาโหมไต้หวันเปิดเผยว่าตั้งแต่เช้าวันที่ 7 ธันวาคมจนถึงเช้าวันที่ 8 ธันวาคม ไต้หวันพบเครื่องบินรบจีนทั้งหมด 26 ลำ และเรือรบจีนอีก 10 ลำ เคลื่อนไหวรอบช่องแคบไต้หวัน นอกจากนี้ในวันที่ 7 ธันวาคมยังพบบอลลูนของจีนรุกล้ำเส้นกึ่งกลางระหว่างช่องแคบทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของจีหลง และแล่นหายไปใน 1 ชั่วโมงให้หลังล่าสุดนายเดวิด คาเมรอนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของอังกฤษกล่าวขณะเดินทางเยือนกรุงวอชิงตันของสหรัฐอเมริกาว่าอังกฤษและสหรัฐมีจุดยืนร่วมกันคือคัดค้านการใช้กำลังเพื่อผนวกไต้หวันให้เป็นส่วนหนึ่งของจีน
They believe in unification of China and Taiwan. The policy approach that we both share, though, is this cannot happen in a way that involves force or violence or coercion.
สภาคองเกรสสหรัฐได้ประกาศงบประมาณกลาโหมประจำปี 2024 หลังมีการหารือร่วมกันในสภา ขณะเดียวกันสภาคองเกรสมีคำสั่งให้กระทรวงกลาโหมสหรัฐให้ความช่วยเหลือไต้หวันในการเพิ่มขีดความสามารถทางการทหาร ไม่ว่าจะเป็นการฝึกอบรม ให้คำปรึกษา วางแผนการรบอย่างเป็นระบบ รายงานความคืบหน้าในการส่งมอบอาวุธ ริเริ่มความร่วมมือเกี่ยวกับความปลอดภัยทางดิจิทัล วิเคราะห์ผลกระทบจากการรุกรานของจีนตลอดจนพัฒนาเครื่องมือในการคว่ำบาตรร่างกฎหมายนี้จะมีผลบังคับใช้ก็ต่อเมื่อผ่านการพิจารณาจากทั้งสองสภาและผ่านการลงนามจากประธานาธิบดีโจไบเดนแล้ว ต่อกรณีนี้กระทรวงกลาโหมไต้หวันเปิดเผยว่ากองทัพไต้หวันมีการแลกเปลี่ยนกับประเทศพันธมิตรอย่างต่อเนื่อง ทั้งยังเป็นการแลกเปลี่ยนอย่างกว้างขวาง ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการเตรียมความพร้อมทางทหารอย่างแน่นอน
เหตุกราดยิงที่มหาวิทยาลัยเนวาดาในลาสเวกัสเมื่อวันก่อน ผู้เสียชีวิต1รายเป็นศาสตราจารย์จากไต้หวัน และมือปืนเป็นศาสตราจารย์จากมหาวิทยาลัยอื่นบนชายฝั่งตะวันออกของสหรัฐ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสันนิษฐานว่าแรงจูงใจในการก่อเหตุคือการที่เขาถูกปฏิเสธการสมัครตำแหน่งศาสตราจารย์จากที่นี่
เกิดเหตุคนร้ายกราด
There's our suspect to the bottom right.
ยิงที่มหาวิทยาลัยเนวาดาวิทยาเขตลาสเว กัสทราบชื่อคือนายแอนโท
Officer, he pulls a gun.
นีเจมส์โปลิโตวัย
Officer runs away,
67 ปีคนร้ายเสียชีวิตหลังปะทะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
goes around the side of the car.
เหตุการณ์ครั้งนี้มีผู้เสีย
Hospital,
ชีวิตทั้งหมด
and his position or his condition has been downgraded to, again, a life-threatening position.
3 คน หนึ่งในนั้นคือศาสตราจารย์จางเจียเจิน วัย 64 ปี อาจารย์ประจำคณะบริหารธุรกิจ ชาวไต้หวัน
He was a visiting
ศาสตราจารย์จางเจียเจินจบการศึกษาที่มหาวิทยาลัย National Taiwan Ocean University ในปี 1981 จากนั้นเริ่มไปเป็นอาจารย์อยู่ที่สหรัฐในปี 1997 เขาสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกด้านการจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศจากมหาวิทยาลัยพิตต์สเบิร์กในปี 2001 และเริ่มเป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยเนวาดาในปีเดียวกัน เนื่องจากผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่เป็นอาจารย์มากกว่านักศึกษา ตำรวจจึงสันนิษฐานเบื้องต้นว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ใช่การสุ่มยิง
We know he applied numerous times for a job with several Nevada higher education institutions and was denied each time. The suspect had a list of people he was seeking on a university campus, as well as faculty from the Eastern Carolina University.
ผู้ต้องหารายนี้เคยมีประวัติขโมยคอมพิวเตอร์และหมกมุ่นอยู่กับการไขปริศนาและทฤษฎีสมคบคิด ผู้ต้องหาซื้อปืนอย่างถูกกฎหมายในลาสเวกัสเมื่อ 1 ปีกับ 6 เดือนก่อน และนำมาเป็นอาวุธในการก่อเหตุครั้งนี้ รายงานของ CNN พบว่าเหตุการณ์ครั้งนี้นับเป็นการกราดยิงในสถาบันศึกษาในสหรัฐเป็นครั้งที่ 80 ในปีนี้ โดย 29 ครั้งเกิดขึ้นในรั้วมหาวิทยาลัย
สำหรับใครที่อยากเปลี่ยนเตาแก๊สหรือเครื่องทำน้ำร้อนอย่าเพิ่งรีบร้อนนะคะ เพื่อประหยัดพลังงานและลดการปล่อยก๊าซคาร์บอน สภาบริหารจะทุ่มงบ 400 ล้านเหรียญเพื่อสนับสนุนให้ประชาชนเปลี่ยนเป็นผลิตภัณฑ์ที่ประหยัดพลังงาน โดยตั้งแต่ปีหน้าจะให้เงินอุดหนุนสูงสุด 5,000 เหรียญต่อครัวเรือน กระทรวงเศรษฐการมีโครงการเงินอุดหนุนผลิตภัณฑ์ประหยัดพลังงานสำหรับอุปกรณ์แก๊สในที่อยู่อาศัยในปีหน้า ซึ่งแบ่งออกเป็น 3 ประเภท เตาแก๊สประหยัดพลังงานอุดหนุน 2,000 เหรียญ เครื่องทำน้ำอุ่นแบบระบายอากาศตามธรรมชาติอุดหนุน 2,000 เหรียญ เครื่องทำน้ำอุ่นที่มีความปลอดภัยสูงซึ่งมีราคาแพงอุดหนุน 3,000 เหรียญ แต่ละครัวเรือนได้สิทธิ์เตาแก๊ส 1 เตา และเครื่องทำน้ำอุ่น 1 เครื่อง คาดว่าไต้หวันจะอุดหนุนผลิตภัณฑ์ประหยัดพลังงานได้ 230,000 รายการ เงินอุดหนุนนี้จะเริ่มตั้งแต่วันปีใหม่ในปีหน้าและสิ้นสุดในปลายเดือนเมษายน ปี 2023 ใกล้จะสิ้นสุดลงแล้ว เมื่อวานนี้มีการประกาศผลตัวอักษรสัญลักษณ์ปี 2023 ซึ่งก็คือคำว่าขาดแคลน ได้คะแนนเสียงสูงสุด โดยหมายถึงขาดแคลนแรงงาน ขาดแคลนไฟฟ้า และขาดแคลนน้ำ อันดับที่ 2 ตกเป็นของคำว่าไข่ ซึ่งเป็นประเด็นที่มีการโต้เถียงมากในปีนี้ ตัวอักษรสัญลักษณ์ปี 2023 เข้าสู่ปีที่ 16 แล้ว ในปีนี้เลือกโดยประชาชน ประกาศผลอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 7 ธันวาคม คำว่าขาดแคลนได้รับเลือกเป็นตัวอักษรตัวแทนของปีนี้ ผู้จัดงานกล่าวว่ายังเป็นสัญลักษณ์ของการขาดแคลนแรงงาน และปัญหาน้ำและไฟฟ้าที่ผู้คนกังวลมากที่สุด คำว่าไข่ได้รับโหวตเป็นอันดับที่ 2 สะท้อนถึงปัญหาการขาดแคลนไข่ที่ลุกลามมายาวนานในปีนี้อันดับที่ 3 คือคำว่าต้มตุ๋น สะท้อนถึงความจริงที่ว่าสังคมหลังการแพร่ระบาดได้กลายเป็นแหล่งรวมของการต้มตุ๋น มีผู้ลงคะแนนทั้งหมด 65,000 คน AI มีการใช้กันอย่างแพร่หลายมากขึ้น ทีมวิจัยของฮ่องกงได้ใช้ AI พัฒนาเทคโนโลยีที่ทำให้ผ้าเรียนรู้การเคลื่อนไหวของร่างกาย เปลี่ยนสีผ้าได้ ไม่เพียงแต่สามารถนำมาใช้ในวงการเวชศาสตร์ฟื้นฟูในอนาคตเท่านั้น แต่ยังอาจช่วยในเรื่องการลดฟาสต์แฟชั่น การใช้ผ้าอย่างฟุ่มเฟือยในอุตสาหกรรมสิ่งทอด้วย
นางแบบสวมใส่เสื้อผ้าสีดำที่ส่องแสงระยิบระยับขึ้นโชว์บนแคทวอล์กดึงดูดสายตาผู้ชมเป็นจำนวนมาก โดยสีสันเหล่านี้เปลี่ยนแปลงโดยอาศัยเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ ซึ่งควบคุมผ่านหน้าจอโทรศัพท์มือถือ นี่คือผ้าเปลี่ยนสีอัจฉริยะที่พัฒนาโดยทีมวิจัยจากฮ่องกง ซึ่งทำมาจากโพลิเมอร์ใยแก้วนำแสงที่ใช้กันทั่วไปในอุตสาหกรรมการแพทย์และยานยนต์ ฝังกล้องจิ๋วและประสานกับเทคโนโลยี AI เพื่อให้ผ้าสามารถเปลี่ยนสีได้ตามท่าทางของมนุษย์ เช่นเมื่อชูนิ้วโป้งผ้าจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเข้ม และเมื่อเปลี่ยนเป็นท่า mini heart ผ้าก็จะเปลี่ยนเป็นสีชมพู
People with dementia, people with learning challenges. So it actually encourages their well-being and gives them a sense of calm.
ผ้าชนิดนี้สามารถเปลี่ยนสีได้โดยการควบคุมผ่านโทรศัพท์มือถือหรือรีโมท
So you have actually a fabric that
คอนโทรลทีมวิจัยและพัฒนาเปิดเผยว่าผ้าเปลี่ยนสี AI จะถูกนำมาใช้ในวงการเวชศาสตร์ฟื้นฟูในอนาคต ปัจจุบันวัยรุ่นจำนวนไม่น้อย เมื่อเจอเสื้อผ้าในแบบที่ชอบก็มักรวบซื้อให้ครบทุกสี ครั้นเบื่อแล้วก็จะโละทิ้งทั้งหมด เมื่อมีฟังก์ชันเปลี่ยนสีได้ก็จะสามารถลดปัญหาดังกล่าว เทคโนโลยีดังกล่าวนี้จึงสามารถส่งเสริมให้อุตสาหกรรมสิ่งทอมีการพัฒนาอย่างยั่งยืน
ขอบคุณที่รับชม PTS Focus ไต้หวันในวันนี้ค่ะ เราจากกันด้วยภาพการประดับไฟคริสต์มาสที่โคเปนเฮเกน เราพบกันใหม่ครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ